สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกแปด นะคะแม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ <coughs> อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอสังขะ ที่ช่องจอมเนาะช่องจอมของอำเภอสังขะนะคะ มาพักอยู่นี่เนาะเพราะว่าไปรับลูกชายพี่พหัสทั้งสองคนออกมาแล้วก็มาพักอยู่นี่ก่อนเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วก็เลยได้พักอยู่นี่เดี๋ยวมื้อนี้กำลังเตรียมจะออกเดินทางแล้วนะคะ เช้าเช้าวันนี้อยู่ที่ช่องจอมอำเภอสังขะนั่นเองนะคะเว้าผิดหรือเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเน้อค่ะ ช่องจอมเป็นเป็นอำเภอช่องจอมต่างหากบ่ค่ะ เอฟ ซี สังขะเป็นอำเภอสังขะต่างหากบ่แม่เพ็ญก็บ่ฮู้คือกันเนาะก็บ่ค่อยมาตลอดแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าแม่นอันเดียวกันเนาะบ่ฮู้ว่าอันนั้นเพิ่นแยกบ่เนาะอ่ะผู้ใดอยู่สุรินทร์ขอเสียงแหน่นะคะ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่สุรินทร์นะคะกำลังจะเตรียมเดินทางออกจากสุรินทร์วันนี้แล้วก็จะไปกรุงเทพต่อเนาะแล้วก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลก่อนแล้วค่อยไปส่งที่ทำงานนะคะ ส่วนส่วนลูกชายคนเล็กของพี่พาดก็หลังจากที่พาไปเที่ยวแล้วก็จะได้กลับมาส่งที่สุรินทร์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเขาก็เปิดเทอมแล้วเนาะอ่ะเฮาบ่เว้าหลายยายห่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ แล้วเฮาก็มาเบิ่ง <coughs> ผลฮานอยเมื่อวานนี้ของสี่เซียนนะคะ ว่าเข้าหรือบ่เข้านะคะบ่สะดวกประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะเอาธรรมชาติหม้องนั้นหม้องนี้มาฝากบ้าง สถานที่หม้องนั้นหม้องนี้มาฝากบ้างเด้อจ้ะเนาะมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะนอยพิเศษบนออกเจ็ดสี่แปดล่างออกแปดแปดส่วนฮานอยปกติบนออกห้าสองเก้าล่างออกสามเก้าและฮานอย วี ไอ พี บนออกแปดสามเก้าล่างออกเก้าสองนะคะ <coughs> นะคะอ่ะเอามาเบิ่งค่ะสำหรับของพี่ประหัสวิ่งรูดเด่นสามรองเก้านะคะ เมื่อวานนี้มาทั้งสองตัวนะคะ จับคู่ให้เก้าสองเนาะบ่ให้เก้าสองเก้าสามนะคะเก้าสองเก้าสามนี่โอ้ยเด้งบนเด้งล่างทั้งสองฮานอยเนาะเพิ่นให้มาแค่เก้าสองนะคะ ก็เข้าที่นอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะคะเลขอีหยังออกตัวเก่าทั้งสองฮานอยเลยเนาะทั้งบนทั้งล่างเลย ส่วนของเซียนอุดร ส่วนเซียนอุดรนะคะ วิ่งรูดแปดกับเก้าก็มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่เก้าสามนะคะสองฮานอยเอ่อนอยปกติกับนอย วี ไอ พี เหมือนกันเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าที่เก้าสามนะคะ จับคู่สามเก้าเนาะเก้าสาม สามเก้า สามเก้าตรงๆ ไม่ใช่เก้าสามนะคะ ของเซียนเชียงใหม่เข้าที่สามเก้าตรงๆเนาะ วิ่งรูดก็มาที่สามตัวเน้น ส่วนของเซียนโคราชเนาะให้สามกับสองมาทั้งสองตัวนี่ค่ะ จับคู่ฮอดแต่สามแปดกับสองแปดเลขออกสองเก้ากับสามเก้าโอ้ยจะมันเสียดายเนาะจับคู่ถึงนี่เรียบร้อยเลย สวยงามมาก มาค่ะ เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่มื้อนี้กันเลยเนาะอ่ะก็อันบ่มีขาตั้งกล้องนะคะบ่ได้ถือขาขาตั้งกล้องมานำนะคะ อาจจะบ่เที่ยงเนาะจะสั่นแน่เพราะว่าเราจับเอานะคะ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกแปด นะคะ ของพี่ประหัสวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่สองรองสามจับคู่ให้มีสองหนึ่ง สองแปด สามหนึ่ง กับสามแปด เน้นที่สองหนึ่งกับสองแปด เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี ลืมหรือยังคะแนวทางของน้องคำแพงนะคะ วันนั้นที่แม่เพนถ่ายคลิปแกเนาะ <coughs> แกบอกว่าเลขออกสองหนึ่ง <laughs> มาออกอันลาวพัฒนาเฉยเลยเนาะ นะคะอันนี้เป็นแนวทางของพี่ประหัสเนาะค่ะ ส่วนของเซียนอื่นๆ อาจารย์อื่นๆก็ต้องเลขอันไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยของอาจารย์ไสวมาแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าแม่เพ็ญยังบ่ทันได้ลงให้เดี๋ยวเบิ่งว่างๆก่อนเนาะค่ะ มีเวลาจะลงคลิปให้หรือว่าจะให้แม่เพ็ญถ่ายคลิปนำรถแล้วก็เอาขึ้นหน้าจอให้ค่ะเฮ็ดจั่งใดค่ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวเนาะสามตัวมาตัวเนาะไม่มีสิทธิ์เออไม่ใช่สามตัวมาตัวนะสามตัวบ่มาสองก็มาสามตัวเลยเนาะ <coughs> ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะนะเนาะอ่ะส่วนอันเก่าเมื่อวานนี้ของพี่ประหัสก็จับคู่เข้าสองฮานอยนะคะ ให้เก้าสองเนาะเลขออกเลขออกสองเก้าทั้งสองฮานอยเลยเนาะเออไม่ใช่เก้าสองเหมือนกันเลยตรงๆนะคะเก้าสองตรงๆทั้งสองฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นสองรองสามจับคู่ให้ชุดเน้นสองหนึ่ง สองแปดแล้วก็ชุดรองสามหนึ่งกับสามแปดนั่นเองค่ะ <coughs> มาต่อที่ของเซียนอุดรนะคะสำหรับของเซียนอุดรวันนี้ให้มาวิ่งรูดเก้ากับหนึ่งจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะคะเซียนอุดรเนาะก็ให้มาสี่คู่เหมือนเดิมนี่ค่ะเมื่อวานนี้ส่วนของเซียนอุดรให้เก้าสามเข้าเก้าสามเลขออกสามเก้านะคะสองฮานอยวิ่งรูดก็มาทั้งสองตัวส่วนวันนี้วิ่งรูดเก้าเม็ดเดียวจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองนะคะมาแคปหน้าจอของพี่ประหัสแล้วก็เซียนอุดรกันเด้อจ้ะแคปหน้าจอนะคะชัดเจนบ่ค่ะเนาะ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันคือเก่าเนาะส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนี้โอ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แม้ถ้าพ่อตามกะลุดบัดบ่ตามเศร้าตามปุ๊บออกบนล่างเลยเมื่อวานนี้เน้นๆเลยเนาะค่ะป๊าดบนสองคู่ล่างสองคู่เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างจะแม่นเหลือใจคักเด้ค่ะ เอฟ ซี เอ้ยอ่ะได้หรือยังไปต่อนะคะ <coughs> อ่าเรามาเอาของเซียนโคราชกันต่อสำหรับของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นสองรองสี่จับคู่ให้ชุดเน้นสองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด สองเก้าชุดรองสี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้านะคะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะคะเว้าผิดเว้าบ่ครบเซียนโคราชค่ะลงมาแล้วลงมาแล้วเที่ยวแน่เฮ็ดงานแน่นะคะ เอฟ ซี ส่วนของเซียนโคราชนะคะวิ่งรูดสามกับสองมาทั้งสองตัวนะคะเสียดายจับคู่บ่ฮอดเนาะให้ฮอดแต่สองแปดสองสามแปดสองเก้าเนาะค่ะ <coughs> บ่อ๋อบ่ผิดให้ให้ให้ฮอดแต่สามแปดกับสองแปดเลขออกสองสามเก้ากับสองเก้าเนาะค่ะวันนี้เซียนโคราชเลยให้มาใหม่แล้ววิ่งรูดเด่นสองรองสี่จับคู่ชุดเน้นสองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด สองเก้าส่วนชุดรองก็คือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะ <coughs> คันคอเนาะค่ะถ้าคำแพงเล่นน้ำเมื่อคืนนี่มาฮอดกะควงเล่นน้ำว่าซั่นมักหลายน้ำนี่เพิ่นว่าตอนเช้าจะเล่นอีกว่าซั่นยังบ่ตื่นอยู่อ่ะมาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะวิ่งรูดเด่นหนึ่งรองศูนย์จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแล้วก็ชุดรองศูนย์สอง ศูนย์แปดกับศูนย์เก้านะคะ ส่วนเมื่อวานของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่นที่สามรองหนึ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นเด้อจ้ะเนาะมาที่สาม <coughs> สองฮานอย จับคู่ก็เข้าสามเก้าตรงๆทั้งสองฮานอยนะคะ วันนี้เซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งรูดมาใหม่ วิ่งรูดเด่นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าชุดรองศูนย์สองศูนย์แปดกับศูนย์เก้านะคะ ได้ครบสี่เซียนแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะได้ของอาจารย์ใดแน่ของสำนักใดแน่มารอลุ้นกันนะคะ ส่วนลาวพัฒนามื้ออื่นรอลุ้นกันใหม่นะคะ ว่าจะได้ลงคลิปให้เต็มที่บ่ส่วนของลุงโชคดีเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปให้นะคะ แต่ว่ามี เอฟ ซี ทั้งช่องขอมาทางไลน์แม่เพ็ญก็ลงให้เนาะช่วงค่ำๆแม่เพ็ญบ่ได้อ่านไลน์แม่เพ็ญขอโทษขออภัยนำนะคะ ส่วนเลขในกลุ่มแม่เพ็ญก็ส่งให้ครบอยู่เนาะค่ะบ่ได้แค่ของแอดอ้อยพารวยนะคะค่ะเพิ่นว่างมื้อใดพุ่นล่ะเพิ่นยังสิส่งมาให้เนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะวันนี้มื้อนี้นอนห้องเบอร์หนึ่งศูนย์สองโอ้ยออกลาวนะคะ เอฟ ซี หนึ่งศูนย์สองว่าแล้วซื้อเลขลาวก็ได้เงินนะคะ ลืมเลย มานอนนี่เท่าใดออกเลขลาวยามนั้นเลยค่ะ เบอร์ห้องออกเลขลาวทุกทีเลยมานอนมื้อใดกะงวดนั้นคือกัน <coughs> หนึ่งศูนย์สองนะคะ เลขห้องเบอร์ห้องอยู่นี่ มานอนยามใดออกยามนั้นเนาะนะคะโรงแรม อ่า มารินี่นะมารินี่บ่เริ่มซื้อแล้วก็ค่ะ <coughs> สะอาดสะอ้านดีนะคะ ราคาบ่แพงนะคะ เอฟ ซี ห้าร้อยบาทต่อคืนก็เป็นตายึดมาพักอยู่เนาะบ่แพงเด้ต้อนรับพนักงานต้อนรับก็ใจดียิ้มหวานเนาะน้องคำแพงยังไม่ตื่นเลยนะคะบรรยากาศที่หน้าโรงแรมก็ร่มรื่นชื่น เป็นตาอยู่ค่ะอ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่านะคะ ผู้ใดอยากจะสั่งจองตำไทยตำลาวนะคะ ก็สั่งจองไปจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทุกเมื่อทุกเวลาจัดให้รวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงปังปังกันยกช่องค่ะ